สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ต้อมพามารีวิวน้องเหมียวอีกตัวนะครับ วันนี้มาใหม่เป็น CAT เก้าหนึ่งศูนย์ จี นะครับ เป็นรุ่น G ครับ ก็เทียบเท่าขนาดเป็น ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยนะครับ ถ้าเทียบกับโคมัสุครับ มาใหม่ครับ สภาพเดิมๆนะครับ ครับ ตัวนี้เท่ารุ่น ห้า ของ โคมัสุนะครับ ไซส์บุ้งกี่ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า คิวนะครับ นี่สภาพเนื้อตัวนะครับเดิมๆ แห้งดีนะครับ รถนอกนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ พี่ๆใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ก็มาดูรถนะครับที่ร้านพระรามสองครับ อยู่ใกล้ๆแยกวังมะนาวนะครับ ขนาดยางครับตัวนี้มากับเบอร์ สิบหกจุดเก้า ขอบ ยี่สิบสี่ นะครับ เก้าหนึ่งศูนย์ G Series ทู นะครับ มีระบบแอร์เย็นนะครับ รุ่นนี้มีคอมแอร์เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ รถนำนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ สนใจก็ลองมาทดสอบรถนะครับ นี่ริมถนนพระรามสองแบบนี้นะครับ สามารถวิ่งกันได้ test เครื่อง test เกียร์กันได้ยาวๆนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ ครับมากับเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องสี่สูบมีเทอร์โบนะครับ สภาพเครื่องแห้งดีนะครับ มีเทอร์โบนะครับ ปั๊มเปิมแห้งดีนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ก็พี่ๆได้หารถตักนะครับไซส์คิว คิวกว่าๆคิวครึ่งนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ วันนี้มาใหม่อีกคันนะครับ เก้าหนึ่งศูนย์ จี นะครับ เป็นรถตักเอวอ่อนนะครับ มีตู้เก๋งมีแอร์นะครับ ครับ ขนาดยาวนะครับ สิบหกจุดเก้า ขอบ ยี่สิบสี่ นะครับ นี่ครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะครับ ภายในห้องคนขับนะครับ รุ่น G นะครับ ก็จะอายุเยอะนิดนึงนะครับ อาจจะมีสนิมบ้างนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ control เดียวนะครับ control เดียว พวงมาลัย power เป็นพวงมาลัยแบบ เลี้ยวด้วยไฮดรอลิกนะครับ ก็จะนุ่มๆกันเลยนะครับ ภายในสวยงามครับ สภาพพร้อมใช้เลยนะครับ อ่ะยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ รถนำเข้ามือสอง สภาพดีนะครับ ถ้าชอบคันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทำด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ